แต่ทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริงๆขนมครกเนี่ยเขามีตำนานด้วยนะและว่ากันว่าตำนานนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดเป็นขนมครกนี้ขึ้นมาด้วย ทำไมมันเศร้าในขนาดนี้ยอดวิวมันตกต่ำในขนาดนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม น้องเอ็มเสียใจแต่เอ็มบอกไปแล้วนะครับว่า1สัปดาห์เราจะทำคลิปหาข้อมูลอย่างน้อยนะครับ1คลิปที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องน่ากลัวนะคุณผู้ชมเพราะอย่างน้อยเผื่อเราแบบจะจับจุดใหม่ๆได้แล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนนะขนมครกไทยถูกใจชาวอเมริกาหลังเป็นกระแสจนกลายเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากของเริ่มขาดสต็อกแล้วในซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังในประเทศอเมริกาขนมครกติดอันดับ4แพนเค้กที่ดีที่สุดในโลกฮะแพนเค้กที่ดีที่สุดในโลกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567แม่ไหนๆช่วงนี้เนี่ยกระแสมัน fever เหลือเกินงั้นสัปดาห์นี้ผมจัดขนมครกให้คุณผู้ชมเลยดีกว่าครับผม ไหนๆเนี่ยหาข้อมูลขนมครกเนี่ยเราก็ต้องมีขนมครกที่ดีให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองและดูกันนะครับ ว้าวแม่ก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลขนมครกนะครับเราต้องซึมซาบรสชาติมันก่อนสักคำหนึ่ง สรุปมึงคือแพนเค้กเหรอวะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมเราลิ้มรสขนมครกเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลของขนมครกนั้นเป็นยังไงกันแน่แอบ spoil ให้นิดนึงนะฮะต้องบอกเลยว่ามันมีอยู่2เรื่องด้วยกันนั่นก็คือข้อมูลของขนมครกและตำนานของขนมครกนั่นเองบอกเลยว่าวันนี้มันแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาดูดีกว่านะครับว่าตำนานของขนมครกที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักอย่างแน่นอนเป็นยังไงกันแน่งั้นก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมโอเคเราพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ คือถ้าเกิดเราพูดถึงขนมครกเนี่ยต้องบอกเลยว่าข้อมูลของมันนั้น ไอ้ที่มันมีน้อยมากเลยอะคุณผู้ชม <laughs> คือเอาจริงๆมันแทบไม่มีอะไรมากมายเลยเว้ยเพราะขนมครกเนี่ยตามข้อมูลนะครับเขาได้บอกไว้ว่าขนมครกนั้นคือขนมไทยโบราณที่มีประวัติอันยาวนานมากมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดด้วยนะแต่ทว่าขนมครกนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากมาตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงปัจจุบันเลยโดยขนมครกที่ว่านี้นะครับจะทำจากแป้งกะทิแล้วก็น้ำตาลเทใส่รวมกันแล้วก็กวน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 ให้เป็นเนื้อเดียวกันหลังจากนั้นนะครับก็เอาสิ่งที่ผสมได้นี้เทลงในเตาไฟที่เป็นหลุมๆหลังจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยให้มันสุกอย่าง ช้าๆเมื่อเวลามันสุกจนได้ที่เนี่ยขอบมันก็จะกรอบกรอบเกรียมๆมีกลิ่นหอมฟุ้งออกมาซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วนะครับก็ค่อยๆเอาช้อนแคะออกมานะครับแล้วก็ทำการเอา2ชิ้นมาประกบปิดกันในลักษณะแบบนี้นะฮะมันก็จะได้เป็นขนมครก1คู่นั่นเองครับผมนี่เขาจะจับปิดกันแบบนี้ซึ่งจริงๆวิธีการกินเนี่ยมันก็จะมี2รูปแบบนะบางคนเขาก็จะกินแบบว่าหยิบ1ชิ้นแล้วค่อยกินหรือบางคนแบบอยากเต็มปากเต็มคำเขาก็จะกินแบบนี้เลยครับ ขนมครก <laughs> ซึ่งต้องบอกเลยว่าขนมครกนี้นะครับสูตรโดยทั่วไปก็จะมีแค่กะทิน้ำตาลแล้วก็แป้งเทใส่หลุมอย่างที่บอกไปแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงขนมครกโบราณแบบ original เลยนะเขาบอกว่าเขาจะไม่ใส่หน้าเว้ยเขาจะเอาไอ้แป้งที่ทอดได้จากไอ้ครกเนี่ยเขาจะเอาไปจิ้มกับน้ำตาลฮะแล้วก็กินซึ่งเขาบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยมันจะนัวนัวหวานหวานมันมันเว้ยแล้วแบบคือมันจะแตกต่างกับขนมครกที่เรากินทั่วไปในปัจจุบันเลย ซึ่งอันนี้นะครับผมก็ยังไม่เคยลองนะเดี๋ยวว่าจะไปลองอยู่เหมือนกันแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีขนมครกหลากหลายรูปแบบมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งขนมครกหน้าต้นหอมหน้าข้าวโพดหน้ากะทิหรือ adapt โหดๆหน่อยก็เอาขนมครกหน้าแบบขนมไทยบ้างอย่างเช่นทองหยิบทองหยอดหรือฝอยทองอย่างเงี้ยก็มีการเอามา adapt แล้วก็ทำเป็นขนมครกแบบที่กินคู่กันด้วยแล้วก็อร่อยได้ด้วยเช่นกันแต่ทีเนี้ยส่วนตัวผมถ้าเอาขนมครกที่ว่าหน้าแปลกที่สุดและอร่อยเลยนะผมเคยทำอยู่หน้าหนึ่งซึ่งผมเชื่อเลยว่าไม่มีร้านไหนเคยทำแน่นอนนั่นก็คือขนมครกหน้าชีสครับโอ้ ผมเคยทำกินอยู่หลังบ้านเว้ยคือมันอร่อยมากเลยเว้ยอร่อยจนกูขี้เกียจทำอ่ะแล้วแบบคือมันแอบเลอะเทอะนิดนึงเพราะว่าชีสอะมึงเข้าใจป่ะว่ามันแบบมันยืดมันย้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำออกมามันอาจจะน่ากินแต่ผมว่ามันอาจจะเลอะเทอะไปหน่อยก็เลยแบบว่าทำกินดูอ่ะนี่ก็คือประวัติของขนมครกคร่าวๆที่ผมหามาได้นะครับแต่ทีนี้นี่ผมลืมบอกไปว่าจริงๆแล้วขนมครกอ่ะมันไม่ได้มีแค่ที่ไทยอย่างเดียวนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเราไม่รู้ต้นกำเนิดเลยว่าขนมครกนี้เนี่ยมันมีมาจากไหนกันแน่เพราะต้องบอกเลยว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีขนมครกเช่นกันยกตัวอย่างเช่นในประเทศสิงคโปร์ครับก็มีขนมครกซึ่งขนมครกในประเทศสิงคโปร์นั้นเขาจะเรียกว่าขนมครกใบเตยที่เป็นสีเขียวๆที่แบบร้านดังๆจะอยู่ในสยามอะถ้าใครเคยเดินอะจะต้องเคยเจอร้านขนมครกใบเตยนี้แน่นอนซึ่งอร่อยกันคนละแบบเลยนะแต่เขาเรียกว่าขนมครกใบเตยจากประเทศสิงคโปร์นั่นเองหรืออีกที่หนึ่งครับนี่ฮะที่มีลักษณะคล้ายๆกับขนมครกไทยเราเลยนั่นก็คือขนมที่มีชื่อว่าเซราบีครับเขาบอกว่าเซราบีนี้นะครับคือขนมครกต่างประเทศที่มีขายอยู่หลายประเทศมากไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวพม่าหรืออินโดนีเซียก็มีเช่นกันครับและนี่ก็คือข้อมูลขนมครกที่ผมเนี่ยได้รวบรวมมาทั้งหมดนี่เองต้องบอกเลยนะนี่คือข้อมูลขนมครกทั้งหมดแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยนะว่ามันแอบน้อยพอสมควรเลยนะสำหรับคนหาข้อมูลอย่างผมที่ทำคลิปแนวนี้แต่ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยไม่ทำคลิปขนมครกไม่ได้จริงเพราะตอนนี้ขนมครกมัน fever มากๆถึงขนาดที่ว่าแบบกลายเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกอันดับ4ไปแล้วต่อให้จะบอกว่าขนมครกคือแพนเค้กก็ตามซึ่งส่วนตัวผมไม่สนว่ามันจะเป็นแพนเค้กหรือขนมครกแต่ผมรู้แค่ว่าไอ้ขนมเนี่ยไอเนี่ยที่ผมกินอยู่เนี่ยแม่งอร่อยสัสๆแค่นั้นเองครับผมเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่อร่อยจริง ร้านค้านะฮะในต่างประเทศหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยของคงไม่ขาดตลาดแน่นอนฮะ แต่ทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริงๆขนมครกเนี่ยเขามีตำนานด้วยนะและว่ากันว่าตำนานนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดเป็นขนมครกนี้ขึ้นมาด้วยโอ้แล้วผมเชื่อเลยว่าตำนานนี้หลายๆคนไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตำนานขนมครกนี้เป็นยังไงนะครับผมในอดีตเมื่อนานมาแล้วได้มีชายหนุ่ม <coughs> เสียงเป็นเฮียอะไรอะได้มีชายหนุ่มกับหญิงสาวคู่หนึ่งตกหลุมรักกันโดยชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่ากะทิมีฐานะยากจนแต่เป็นคนขยันขันแข็งส่วนฝ่ายหญิงนั้นมีชื่อว่าแป้งมีฐานะที่ร่ำรวยกว่าพอสมควรและยังเป็นถึงลูกสาวกำนันอีกด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการที่จะมีคู่ครองให้ถูกใจครอบครัวเนี่ยทางฝั่งฝ่ายหญิงก็ต้องหาผู้ชายที่มีฐานะแล้วก็หน้าตาระดับหนึ่งเลยแต่ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าจากเหตุผลนี้มันเลยทำให้ความรักของแป้งแล้วก็กะทิเนี่ยไม่ลงรอยกันเพราะว่าถูกกีดกันจากทางผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงและจะบอกว่ากีดกันเนี่ยมันก็คงยังน้อยไปด้วยหลังจากที่เขากีดกันกะทิออกจากแป้งแล้วเขาก็จับกะทิหรือว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยคลุมถุงชนหรือจับบังคับแต่งงานกับคนที่มีฐานะที่เป็นแบบว่าคนรู้จักทันทีเลยนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบรุนแรงมากเลยนะสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนบังคับแต่งงานกับชายที่ไม่รู้จักแต่ถามเหตุผลว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นก็ต้องตอบเลยว่านั่นก็เพราะทางคุณพ่อหรือว่าทางกำนันเนี่ยไม่ต้องการให้ชายคนนี้มายุ่งอย่างที่บอกและต้องการจะกำจัดปัญหาทิ้งเพื่อไม่ให้ชายคนนี้เข้ามาย่างกรายในบ้านของเขานั่นเองแต่ถึงแบบนั้นครับในความคิดของกำนันเนี่ยแค่คุมถุงชนเนี่ยมันก็ยังน้อยไปอีกเพราะทั้งคู่เนี่ยมันก็ยังแอบไปมาหาสู่กันอยู่กำนันเนี่ยเลยคิดวิธีจะจัดการขั้นเด็ดขาดที่สุดขึ้นมาซึ่งวิธีนี้เนี่ยโหดร้ายมากๆเพราะวิธีนี้นั้นกำนันเนี่ยจะทำการขุดหลุมพรางในวันก่อนที่จะมีงานแต่งงานเอาไว้ตามบริเวณรอบบ้านในจุดที่ชายหนุ่มคนนี้แอบมาหาลูกสาวเขาบ่อยๆซึ่งในวันที่ลูกสาวเขาแต่งงานเนี่ยยังไงไอ้ผู้ชายคนนี้หรือว่ากะทิเนี่ยต้องมาทำลายงานแต่งไม่ก็ต้องมาพาลูกสาวเขาหนีไปแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาได้ทำการขุดหลุมไว้และถ้าเกิดไอ้กะทิมันตกลงหลุมไปได้จริงๆเขาก็จะสั่งให้ลูกน้องเนี่ยเอาดินกลบและจับมันฝังทั้งเป็นนั่นเองครับผมแต่ทว่าในขณะที่เตรียมการครับแม่ของแป้งหรือว่าแม่ของทางฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเขาแอบไปได้ยินเข้าในคืนก่อนงานวันแต่งทีนี้เนี่ยแม่ของแป้งเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอคือแค่อยากให้ลูกสาวมีความสุขอะก็เลยตัดสินใจไปเตือนไอ้กะทิว่าอย่าบุ่มบามเข้ามานะมันเป็นกับดักแต่ฝ่ายชายเนี่ยเมื่อรู้ข่าวแล้วเขาก็ยิ่งแบบกระตือรือร้นมากกว่าเดิมเลยและเขาก็กล่าวว่างั้นเดี๋ยวเขาจะไปทางลัดที่ปลอดภัยกว่าเดิมแล้วก็จะพาหนีไปในช่วงรุ่งเช้าเลยนั่นเองซึ่งเมื่อคิดได้แบบนั้นครับไอ้หนุ่มกะทิเราเนี่ยก็ลุยทันทีเลยฮะซึ่งจากแผนการที่คิดมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะเพราะกะทิเนี่ยสามารถแอบลอบเข้าบ้านได้สำเร็จและสามารถพาแป้งเนี่ยออกจากบ้านได้เราด้วยแต่ทว่าในขณะที่กำลังหนีในอีกทางอยู่นั้นด้วยความมืดของตอนกลางคืนเลยทำให้ฝ่ายหญิงที่กำลังวิ่งตามผู้ชายอยู่เนี่ยพลาดท่า ตกไปในหลุมที่พ่อของเขาเนี่ยขุดเอาไว้ในตอนแรกแบบที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้หลุมนี้เนี่ยลึกมากๆเลยจนเขาเนี่ยไม่สามารถปีนขึ้นมาเองได้กะทิที่เห็นแบบนั้นก็เลยกระโจนลงไปเพื่อที่จะช่วยแป้งทันทีเลยครับแต่นั่นก็กลายเป็นว่าเข้าแก๊ปของกำนันทันทีเพราะหลังจากที่กะทิโดดลงไปแล้วนั้นจู่ๆก็มีคนจำนวนหนึ่งฮะออกมาจากข้างทางเป็น10คนเลยแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงทำการขุดดินเนี่ยกลบสองคนนั้นอย่างรวดเร็วเลยครับซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่ออกมานั้นมันก็คือคนของกำนันที่ดักซุ่มรออยู่แล้วนั่นเองซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็คงจะถามว่าทำไมเหตุการณ์มันถึงเป็นแบบนี้ล่ะก็ต้องบอกเลยว่าไอ้กำนันเนี่ยมันแสบครับมันเดาไว้อยู่แล้วว่าไอ้กะทิเนี่ยมันจะต้องเข้ามาหาไม่วันงานก็ก่อนวันแต่งแน่นอนทางกำนันเนี่ยก็เลยทำการขุดหลุมทุกบริเวณที่เป็นไปได้ทั้งหมดหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คนเนี่ยเตรียมการเอาไว้ตั้งแต่คืนก่อนงานวันแต่งเลยสุดท้ายมันก็เข้าแก๊ปของกำนันทันทีแล้วกำนันเนี่ยก็ได้บอกกับลูกน้องไว้ว่าถ้ามันตกลงไปในหลุมแล้วขุดหลุมฝังมันเลยโดยที่ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นซึ่งผลที่ออกมานั่นก็คือทั้งคู่ที่อยู่ในหลุมนั้นก็ถูกฝังทั้งเป็นทันทีเลยนั่นเองครับจนกำนันเนี่ยได้ทราบข่าวแล้วและกะว่าจะมาดูผลงานอีกทีในตอนเช้าแต่กลายเป็นว่าในรุ่งเช้าวันถัดมาพอกำนันมาถึงที่ที่คนงานเนี่ยได้ขุดหลุมแล้วก็โปะดินลงไปแล้วนั้นผลปรากฏว่าพอขุดดินออกมาสิ่งที่เขาพบนั่นก็คือร่างอันไร้วิญญาณของลูกสาวของตนที่กำลังกอดไอ้กะทิอยู่ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็คือได้เสียชีวิตคาหลุมนั้นไปแล้วนั่นเลยทำให้กำนันเนี่ยเสียใจมากๆทั้งเรื่องที่ตัวเองทำลงไปแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตนเองเป็นคนฆ่าลูกสาวตัวเองนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทั้งคู่เนี่ยรักกันจากใจจริงเลยกำนันเนี่ยรู้สึกผิดมากเลยทำการชดใช้สิ่งที่ทำลงไปด้วยการสร้างเจดีย์ขึ้นมาครอบบริเวณหลุมนั้นเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งสุดท้ายให้กับลูกตัวเองและชายคนที่ลูกตัวเองรักและเพื่อเป็นการไถ่บาปที่ตัวเองเป็นคนฆ่าลูกสาวตัวเองนั่นเองครับและพอเรื่องนี้นะครับได้แพร่งพรายออกไปก็ทำให้คนหมู่มากเนี่ยรู้สึกว่านับถือในความรักของกะทิกับแป้งมากจนมีคนเอาเรื่องนี้นะครับไปดัดแปลงทำเป็นขนมก็คือเอาแป้งกับกะทิคนรวมกันเติมน้ำตาลเล็กน้อยเพิ่มความหวานหยอดลงไปในหลุมพร้อมกับเอาฝาเนี่ยครอบไว้ข้างบนหลุมและก็ค่อยๆเปิดไฟรนที่หลุมนั้นอย่างช้าๆจนกลายเป็นว่าสิ่งที่ออกมานั้นมันเลยเป็นขนมที่เราเรียกกันว่าขนมครกนั่นเองและขนมที่ว่านี้ก็มีการเอาไปบูชาที่เจดีย์ที่กำนันเนี่ยได้สร้างทับกับหลุมที่เขาได้สังหารลูกสาวกับชายคนรักของลูกสาวเขานั่นเองครับและนี่ก็คือตำนานบทรักนะฮะหรือว่าตำนานของขนมครกนั่นเองครับผม หวานชื่นมื่นลม อ่ะคุณผู้ชมชอบกันไหมฮะสำหรับตำนานขนมครกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมและถ้าเกิดคิดว่าใครไม่เคยฟังตำนานขนมครกนี้หรือว่าเพื่อนใครไม่เคยฟังลองแชร์ไปบอกพวกเขาได้นะครับอ่ะวันนี้ผมทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย